สวัสดีครับ สำหรับวันนี้กะสิมาแนะนำวัวอยู่ในคอกนะครับเด้อ มาเบิ่งกันเลยครับผม ที่เห็นกินหญ้าอยู่นี่ครับ ก็คือแฝดตัวน้อง อันนี้เป็นงัวแฝดนะครับเด้อครับ ตัวนั้น ตัวใกล้ๆ กันเห็นบ่ คือกันครับ งัวแฝด <laughs> สามตัวนี้เป็นตระกูล SK ครับ แฝดเนี่ยเป็นลูกของ SK 380 ผสมโดยหมอโจนะครับ หมอโจหนองแดงฟาร์มนะครับ ที่เป็นเจ้าของฮุตตัน แล้วก็มาทาดอร์ไหมครับ เพิ่นก็อยู่บ้านนี่แหละ อยู่บ้านผมนี่แหละนะครับ อันนี้สถานะท้องนะครับ 3 เดือนแล้วครับ 3 หรือ 4 นี่แหละครับ กับ KF 68 ตรวจท้องแล้วนะครับ นี่ ที่แรกใส่ KF 68 พร้อมกันเลยทั้งสองตัว ทั้งพี่ทั้งน้องนะครับ แต่ว่าติดตัวเดียว เนี่ย ติดตัวนี้ ตัวนี้ก็เลยใส่พ่อพันธุ์บราห์มันแดงนะครับ เจ้าเพชรของพ่อใหญ่ไล่อยู่บ้านกล้วยนะครับ ตัวบักใหญ่เลยนะครับ นี่แหละ อันนี้ก็สถานะท้องประมาณ 5 เดือนแล้วครับ 5 หรือ 4 เดือนกว่านี่แหละ ตัวนี้ สองตัวนี้เป็นลูกของ SK 380 นะครับ ลูกของ SK 380 ตัวนี้เป็นลูก SK 433 เป็นผลงานการผสมของหมอเปียกนะครับ หมอเปียกแถวบ้านโนนสะอาดนะครับ ทางเข้าไปในเมืองนะครับ ใกล้ๆ บ้านขอนแก่น นี่ละ สถานะตอนนี้ก็ท้อง ท้องแล้วนะครับ ผสม KF 31 เบิ่งนมครับ นั่นๆๆ ตั้งเต้าขึ้นแล้ว เห็นปะ เห็นปะ นั่นๆๆ นี่แหละครับ ลักษณะงัวท้อง เป็นท้องสาวทั้งหมดเลยครับ นี่ อยู่นี่ โอเค ตระกูล SK ผสม KF อันนี้ 31 อันนี้ใส่บราห์มันแดง เลือดร้อยคือกันครับ อันนี้ก็ KF 68 อ่ะ แต่มาเบิ่งนะครับ ตอนหน้าเป็นได ตัวเอื้อยนั่นที่คลอดเดือนกุมภานะครับ ไอ้สองตัวนี้คลอดเดือนเมษาปีหน้า อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ